พี่น้องเอ๋ย ชีวิตของคนเฮานั้นมีค่า จงใช้ชีวิตให้คุ้มค่าที่เกิดมา เกิดเฮาใช้ชีวิตที่ผิดพลาด มันสิเสียเวลาและโอกาส เกิดเฮาย่างก้าวผิดพลาดไป มันสิย่างไปเหยียบถูกขี้ไก่ซั้นดอกหวา พี่น้องเอ๋ย กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พ้อกับผมหนุ่มอีสานตอนเช้าพี่น้อง มื้อนี้หนุ่มอีสานสิพามาเบิ่งดอกไม้พี่น้อง มักบ่เจ้า ดอกไม้กำลังงามช่วงนี้ ดอกไม้กำลังเบ่งบานเนาะพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งเอาพี่น้อง มักบ่ มักก็เบิ่งเอาโลดพี่น้อง ต้นนี้มันสิออกดอกแล้วก็ให้ผลผลิตนำเด้พี่น้อง หน่วยมันสิเป็นสีแดงๆพี่น้อง สามารถกินได้เนาะพี่น้องนี่ ช่วงนี้อ่าดอกไม้ต้นไม้บานหลายพี่น้อง มีแต่ต้นงามๆดอกงามๆพี่น้องช่วงนี้ ช่วงนี้ดอกซากุระก็บานเด้พี่น้อง แต่ว่าหนุ่มอีสานบ่ได้ไปถ่ายเบิ่งดอกพ่อแม่พี่น้อง บ่มีเวลาถ่ายเบิ่งส่ำนี้ล่ะครับพ่อแม่พี่น้อง เอาเบิ่งเอาพี่น้อง หนุ่มอีสานก็พามาเบิ่งส่ำนี้ล่ะครับพ่อแม่พี่น้อง กราบสวัสดีครับ